ก็ใกล้ๆที่จะเต็มเพดานเช่นเดียวกัน นะฮะ
ไล่ ที่ดูแล
ความหมายคือ รัฐบาลไม่สามารถที่จะกู้เพิ่มเพื่อที่จะมาดูแล
หกสิบ ยี่สิบ
คนไทยที่ในวัยเกษียณวัยชราที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้น
สิบ
ทุกๆปี รัฐบาลไม่มีตังค์นะครับ
ตัวเอง
ซึ่งถามว่าแล้วตรงนี้เนี่ยคำตอบมันคืออะไรนี่คือประเด็นที่ เรายังต้องมาหาคำตอบร่วมกันนะครับ แต่ว่า หนึ่งใน ประเด็น ปัญหาที่มาของ ความสามารถของรัฐบาลในการที่จะไม่ต้องพูดถึง
รายได้ ภาษี ญี่ปุ่นไทย
มาสร้างเรื่องของระบบสาธารณูปโภคเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่เพียงแค่ประเด็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันมาจากโครงสร้างภาษีนะอันนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นนะครับว่าอัตราภาษีที่พวกเราหลายคนอาจมีความรู้สึกว่าเสียภาษีเยอะเกินไปหมดแล้ว
ฝรั่งเศสดีมาก นี่อะไร
แต่ว่า
ฝรั่งเศสญี่ปุ่น
ถ้าดูรายได้ภาษีโดยรวมของประเทศไทย
อังกฤษ
เทียบกับขนาดเศรษฐกิจของประเทศคือ จี ดี พี เราจะเห็นว่า รายได้ของรัฐบาลที่มาจากการเก็บภาษีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี
สแกนดิเนเวีย
ตอนนี้ตารางนี้เนี่ยมันก็ชี้ให้เราเห็นนะครับว่าเออมันดูเหมือน
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เจ็ดฝรั่งเศส สามสิบห้า
รายได้ของรัฐบาลคิด
สี่สิบญี่ปุ่น
เทียบกับรายได้ของประเทศโดยรวมเนี่ยของไทยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ
ฮะ
นะครับ ถ้าเทียบกับประเทศที่เราชื่นชมในเรื่องของสวัสดิการที่เขามีให้กับประชากรของเขาประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวียเราจะเห็นว่ารายได้ภาษีของรัฐบาลเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับประมาณ
อืม แพงมาก
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับรายได้ของประเทศเขาโดยรวม ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรา กำลังพยายามที่จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศร่ำรวยประเทศพัฒนาแล้วนะครับคือกลุ่ม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ อี ซี ดี กลุ่ม โอ อีซี
อืม
ดี เนี่ย เขามี รายได้เฉลี่ยนะครับที่มาจากภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เทียบกับ จี ดี พี ของประเทศสมาชิกเขา ก็คือมากกว่าประเทศไทยเราเกือบสองเท่า ของเราถามว่าต่ำไหมก็พูดยากนะครับถ้าเทียบกับอาเซียนด้วยกันเราก็ไม่ได้ต่ำ แล้วก็มีประเทศที่ต่ำกว่าเรา แต่ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมันคือรายได้ประมาณสองล้านล้านบาทต่อปี ถ้าเราต้องการที่จะดูแลผู้สูงอายุ ให้อยู่ในระดับมาตรฐานที่เราคาดหวังว่าคนไทยทุกคนควรที่จะมี เราต้องมีรายได้ให้กับรัฐบาลเพิ่มขึ้นก็ประมาณเท่านี้ครับ ประมาณอีกสองล้านล้านบาท ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะถ้าเราเพิ่มภาษีจาก
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นปัญหาคือถ้าอยู่ดีๆมีรัฐบาลไหนคิดจะเพิ่มภาษี สองเท่า พวกเราที่อยู่ในภาคธุรกิจอยู่ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับช็อกกันไปหมดทั้งระบบ